สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่อง 3303 Live นะวันนี้เราก็มาเจอกับเกมตำนานยุทธภูตถังซานนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาบอกวิธีผ่านบทที่ 26-1 ถึง26-29 เลยนะครับว่าวิธีผ่านเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะแล้วตำแหน่งที่ผมใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็ ก่อนอื่นเลย ส่วนตัวผมเนี่ยผมผ่านมาถึงบทที่ 28 แล้วเนาะก็ ยากพอสมควรนะครับ บทที่ 27 เนี่ยก็ยากแล้วแต่บทเนี้ย <laughs> น่าจะยากกว่าอีกเพราะว่าเจอจระเข้อีกแล้วนะครับ หนีจระเข้เจอจระเข้เจอจระเข้3บทอะทุกคนตั้งแต่บทที่ 26 นะ26 27 นะครับแล้วก็ 28 เนาะก็โอ้โหโหดโหดเอาเรื่องเนาะเดี๋ยว ค่อยเล่นมันแล้วกันนะทุกคนขอดองไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ก็ก่อนอื่นเลย เราไปดูวงแหวนก่อนว่าวงแหวนที่ผมใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะก็วงแหวนที่ผมใช้เนี่ยมีประมาณนี้เลยยังไม่ได้อัปเดตเพิ่มนะครับเพราะว่าผมดองความยากไว้อยู่เนาะ เพื่อที่จะตีวานะครับก็ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งถ้ามันตีไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวก็ ฟาร์มไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ใส่วงแหวนแบบนี้ไปก่อนก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวรอใช้แสนปีไปเลยรอสุ่มกิจกรรมแสนปีอ่ะ เอาแสนปีไปเลยดีกว่า อ่ะ ก็ตามนี้นะทุกคน ตัวซับก็ประมาณนี้เลยนี่ เท่านี้เลยเนาะ โอเคส่วนเจ้าอ้วนของเราเนี่ยก็คล้ายๆเดิมนะทุกคนนะยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะก็แบบเดิมเลย โอเค ส่วนตัว damage หลักๆเราเนี่ยก็เท่านี้แหละ แทบจะไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะทุกคน เพราะว่ามันฟาร์มได้ยากแล้วนะตอนนี้ ส่วนตัวแท้งเราก็แบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เนี่ย มู่ไปผมนะครับคือทำเป็นบวก20แล้วเนาะเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่ากิจกรรมปาเป้าอาจจะเข้ามานะครับก็เลยแบบว่า อยากจะเอาอาวุธลับสีแดงนะครับแต่ว่ามันไม่มาเนี่ยก็เลยต้องทำนะครับเพราะว่าตัวแท้งผมเนี่ยเลือดน้อยมากๆเลยนะเลือดน้อยมากๆจริงๆนะครับคือถ้าไม่ทำเนี่ย โอกาสที่จะผ่านด่าน27เนี่ยโอ้โหน้อยมากๆนะครับต้องโคตรดวงอ่ะเพราะว่าตัวแท้งผมเนี่ยละลายอย่างไวเลยนะครับตอนแรกตัวแท้งผมเนี่ยเลือด แค่ 260,000 เองเนาะก็ พอทำขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเป็น 340,000 แล้วกัน340,000 เนาะก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าคุณบูเขาแนะนำมาเนาะ คุณบูเขาแนะนำมาว่าทำไปดีกว่านะครับเพราะว่าเราไม่มีอาวุธลับสีแดงเนาะ หาออฟเลือดมาแล้วก็ช่วยได้เยอะนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆเนาะโอเคต่อมาก็จะเป็นเท่าพิษนะครับเท่าพิษเนี่ยจะอัปเดตมาเป็นกำไร2ดาวแล้วนะครับสร้อย2ดาวเนาะก็ ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้คือผมฟาร์มได้แล้วเนาะก็ถือว่าดีเลย ต่อไปก็จะเป็นเจ้าอ้วนของเรานะครับเจ้าอ้วนของเราเนี่ยอัปเดตมาเป็นกำไรสีแดงแล้วนะครับได้มาจากเมื่อคืนเนาะได้มาราคา 1,300,000 เองนะถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ก็เสียดายเหมือนกันทำไมไม่เป็นรองเท้านะถ้ารองเท้านี่จะดีกว่านี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับด่านบทที่ 26 เนาะก็ก่อนหน้านั้นก็คือผมใช้แค่ของส้มนะครับ ของส้มหมดเลย โอเค ส่วนแม่ถังซานเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้อัปเดตอะไรมาเพิ่มเนาะก็เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าอัปเดตมาเป็นสร้อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมลืมแล้วนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นออสการ์นะออสการ์นี่เหมือนเดิมแน่ๆนะครับเหมือนเดิมแน่ๆเนาะแต่เพิ่มเป็นจำนวนดาวมาเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพรสวรรค์กันสักหน่อยพรสวรรค์เนี่ยก็ลงแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ ตัว sup เนี่ย ก็ตัว damage เราก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ต้องลงพลังเนาะลงพลังล้วนนะครับผมนะ ร่างกายตัวแท้งเราก็จะเป็นร่างกายนะครับตามนี้เลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวทีนี้เรามาดูขบวนทัพกันสักหน่อยละกันว่าขบวนทัพเนี่ยผม ใช้เป็นตำแหน่งไหนบ้างเนาะก็โอเคตำแหน่งแรกที่ผมใช้ด่านปกติทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งนี้เลยบวกกับเทคนิคลับนะครับในเกือบทุกด่านเนาะก็ดึงมอนเข้ามาเนี่ยจะทำให้ทีมเราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะก็ตามนี้เลยนะทุกคน แล้วก็ส่วนถ้าทุกคนมาถึงด่านบอสแล้วเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตำแหน่งนี้เนาะเพราะว่าตัวแท่งผมเนี่ยคือละลายไวมากๆนะครับเพราะเลือดโคตรน้อยเลยนะตอนนั้นคือผมยังไม่ได้ทำนะทุกคน บทที่26อ่ะผมยังไม่ทำผมผ่านใน stream ลองไปย้อนดูกันได้คือตัวแท้งผมเลือดน้อย แบบน้อยมากๆอ่ะ ประมาณ 250,000 240,000เองมั้ง ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับด่านสูงๆเนี่ยคือเจอมอนเนี่ย step 1 step 2เนี่ยตบตายแบบโคตรไวเลยนะครับ คุณบูเขาก็เลยแนะนำนะครับคือให้เอาแม่ถังซานเนี่ย ขึ้นมาข้างหน้าเนาะ เอามารับช่วยรับ damage นะครับก็ถือว่าได้ผลมากๆเลยเล่นไปประมาณไม่กี่รอบเองนะครับ 3-4 รอบมั้ง ผ่านเลยนะครับก็ถือว่า ช่วยได้เยอะจริงๆนะขอบคุณคุณบูมากๆเลยนะครับก็ตามนี้เลยนะ ตำแหน่งที่ผมใช้เจอด่านบอสเนี่ยทุกคนไม่ต้องจ่ายตังค์ผมก็ได้หรือว่าจะลองเปลี่ยนเป็นตำแหน่งที่ตัวเองเนี่ยถนัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ลองใช้ดูนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้เป็นตำแหน่งนี้เนาะเล่นมือนะครับบวกกับใช้เทคนิคลับด้วยเนาะก็จะดึงมอนเข้ามานะครับก็ตามนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปให้ทุกคนดูแล้วกันพาทุกคนไปดูแล้วกันว่า ตอนที่ผมผ่านเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวก็ทุกคนก็รอดูได้เลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ผมผ่านบทที่16นะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยว่า จังหวะแรกจังหวะที่2เนี่ยแล้วด่านบอสเนี่ยผมอะเล่นยังไงบ้างเนาะก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหยุด stop แบบนี้ให้อธิบายให้กับคุณผู้ชมเข้าใจแล้วกันนะ แบบนี้คือผมเล่นมือนะ ผมไม่ได้กด auto นะครับ ก็เล่นมือไปเลยเนาะ ก็ผมก็จะบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า จังหวะแรกเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับตัว damage เราตัวเดียวเลยนะครับเพื่อที่จะต้อง ปิดมอนให้ไวเนาะส่วนตัวใครที่เล่นทีมพิษเนี่ย ก็ต้องอาศัยดวงของไอ้อ้วนนะครับให้มันปล่อยพิษรัวๆเนาะถ้ามันปล่อยพิษ skill 2นะครับก็คือ skill กระแสพิษรัวๆใช่ไหมมันจะทำให้ทีมเราเนี่ยเล่นง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็ดูไปเรื่อยๆนะทุกคน ปล่อยนี่คือมันปล่อยไปแล้วนะครับก็เห็นไหมว่าแป๊บเดียวหายเลยนะครับ และไอ้ตัวนี้ก็จะตายด้วยนะครับพอไอ้ตัวนี้ตายใช่ไหมเพราะว่าพิษของ วงแหวนที่10ของเท่าพิษเนี่ยคือมันจะเอาพิษของไอ้อ้วนน่ะไปติดด้วยนะครับเห็นไหมทุกคนติดแล้วนะครับ 38,000เห็นไหมคือเลือดลดเป็นข้อเลยนะครับบวกกับผู้ไปเนี่ยกระโดด ulti ใส่ครับอีกนะ เมื่อกี้ 38,000ใช่ไหมนี่ 41,000 เห็นไหมทุกคน คือมันเอาพิษของไอ้อ้วนเนี่ยเข้าไปติดด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายนะโอเคดูดิแป๊บเดียวตายเลยนะครับ ส่วนจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้เนี่ยเรา ถ้าเก็บ skill มู่ป่ายไว้ทันเนี่ยก็เก็บไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะใช้เทคนิคลับในการดึงมันเข้ามาเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยคือทำไม่ติดนะครับกดไวไปหน่อยเนาะ กดไวไปหน่อยนะครับ โอเค ก็ตามนี้เลยเนาะเพราะว่า skill มาแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมดูผมกดเห็นไหมว่าคือผมกดไปอ่ะกดแบบกดก่อนที่มันจะวิ่งอีกอ่ะแต่จริงแล้วคือต้องให้มันวิ่งก่อนแล้วค่อยกดนะครับมันจะทำให้ได้มันจะทำได้ง่ายเนาะ ส่วน step ที่2เนี่ยเราก็ ดูเลือดมู่ป่ายดีๆนะครับเพราะว่า ulti ออสการ์เราจะมาแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็ดูเลือดมู่ป่ายดีๆแต่ว่า ถ้าหลายๆคนมีตัวละครเลือดน้อยอยู่นะครับต้องใจเย็นเลยนะครับ ต่อให้มันตายเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเล่นใหม่เนาะถ้ามัน fail ไปแล้วเนี่ยก็ตายอยู่ดีเท่ากับตายอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราเล่นเสี่ยงดีกว่านะครับ ก็ใครที่เลือดน้อยก็ระวังกันด้วยนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยคือ เลือดเต็มเลือดเยอะเนาะก็เลยทำให้เราเนี่ยฮิวตัวแทงเราได้ง่ายนะโอเค ก็รอนะทุกคน รอจังหวะนะเห็นไหมว่า เลือดตัวแทงผมขนาดนี้นะผมยังไม่ค่อยจะกดใช้เลยนะครับ เห็นไหมเพิ่งมากดใช้ตอนแบบ ต้องแบบมิมๆจริงๆอ่ะผมถึงค่อยกดใช้นะครับ ก็ผมก็เป็นคนที่เล่นอะไรแบบนี้นะครับ ก็โอเค แล้วก็แบบนี้ไปเลยเนาะ โอเคก็เจอบอสแล้วนะทุกคน step ที่2ก็ประมาณนี้เลย ก็เจอบอสเนี่ยถามว่าเล่นยังไงได้บ้างเนาะก็อย่างแรกเลยนะครับเราก็ต้องเก็บ ulti ปู่เฒ่าไว้เนาะส่วนตัวเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะรับ damage จระเข้1ทีนะครับเพราะว่าผมมี skill CC แค่ตัวเดียวนั่นก็คือเท่าพิษใช่ไหม ถ้าใครที่มีถังซานเนี่ยก็สามารถล็อกไปได้เลยนะครับตั้งแต่ทีแรกเลยเนาะเพราะว่าจระเข้เนี่ยมันจะสะบัดขน2ทีใช่ไหมทุกคน มันจะสะบัดขน2ทีนะครับก็ รับล็อกไปเลยนะครับใครที่มีถังซานเนาะล็อกทีแรกไปเลยคือเล่นแบบการันตีไปก็ได้เล่นแบบปลอดภัยไปก็ได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยคือต้องเล่นเสี่ยงนะครับเพราะว่า ผมมี skill ท่าพิษแค่ตัวเดียวเนาะที่จะ stun บอสได้นะครับก็ตามนั้นเลย ก็เดี๋ยวทุกคนลองดูดีๆนะครับคือเห็นไหมว่า มันเริ่มสะบัดแล้วคือเท่าพิษผมจะไม่มีเลยแต่ถ้ามันสะบัดมาเนี่ย ulti เท่าพิษผมเนี่ยก็จะมีพอดีนะครับถ้ารอ skill active เนี่ยหรือรอ skill แม่ถังซานเนี่ยถ้ามันมาสะบัดมา2ทีเนี่ย แย่นะครับอาจจะตายได้เลยนะแต่ว่าถ้ามันสะบัดมาทีเดียวเนี่ยไม่เป็นไรนะครับไม่ตายอยู่แล้วเนาะก็ เดี๋ยวรอดูนะทุกคน ปรับโอเคไม่ตายเห็นไหมคือมันมีโล่ของมู่ป่ายด้วยนะครับ มันเลยไม่ตายเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยมี skill ulti นะครับเอาไว้ขัดตอนที่มันสะบัดรอบที่2เนาะ รอดูนะทุกคน มันสะบัดแล้วเราก็ขัดเลยครับแบบนี้เลย ก็ตามนี้เลยนะทุกคน ทีนี้เราก็ต้องรอแล้วนะรอไปเรื่อยๆนะครับรอให้ skill ulti ของเท่าพิษเนี่ยมาอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ เดี๋ยวตัวแทงผมก็จะตายเนาะเพราะว่าไม่มี skill โล่ของแม่ถังซานนะครับก็จะตายแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับลองเล่นกันไปก่อนนะทุกคนต่อให้ตัวแท้งตายเนี่ย ไอ้อ้วนนะครับมันสามารถแทงได้มันมีอมตะได้1ทีนะ ก็ลองเล่นเสี่ยงๆไปก่อนลองวัดดวงไปก่อนนะครับเผื่อมันได้เนาะ ก็ตามนั้นนะทุกคน ไป ก็สะบัดมาแล้วแต่รอบนี้คือถ้าพิษผมเนี่ยมาทันผมก็จะกดแบบรัวๆเลยเห็นไหมว่าผมสังเกตว่าเอ้ยมันจะได้แล้วผมก็เลยกดรัวๆไว้เลยนะทุกคน โอเคมาแล้วนะครับนี่ตันได้แล้ว ถือว่าขัดได้สวยนะครับ โอเค เดี๋ยวมันก็จะสะบัดอีกรอบหนึ่งแต่ว่ารอบต่อไปเนี่ยของผมเนี่ยมันไม่โดนเท่าพิษครับทุกคน มันไม่โดนเท่าพิษแต่ยังโชคดีคือ จังหวะนี้คือตามจริงสะบัดมาเนี่ยถ้าโดนเท่าพิษเราก็จะมี ulti เอาไว้ขัดรอบที่2ที่มันสะบัดใช่ไหมแต่รอบนี้คือมันไม่โดนครับแต่มันโชคดีตรงที่ว่า หลอด skill active ผมเนี่ยมันใกล้จะมาแล้วเห็นไหม ต่อให้มันไม่โดน damage เนี่ยรอบต่อไปผมก็ขัดได้อยู่ดีเพราะว่า skill active มา โอเคทุกคนเดี๋ยวดู ปุ๊บเห็นไหม สะบัดไม่โดนนะทุกคนสะบัดไม่โดนแต่ skill active มาพอดีนะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายบวกกับแม่ถังซานเนี่ยช่วยเล่นเกตเนาะก็คือการันตีในการมี ulti ขัดแน่ๆก็ใช้ไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมีแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็จะสะบัดรอบที่2เนาะ นี่นะครับสะบัดแล้วเราก็ขัดเลยนะครับก็ตามนี้เลย สบายแล้วนะครับทุกคน ขัดโดนตลอดถ้าขัดโดนตลอดเนี่ยยังไงก็สบายครับ เพราะว่าสังเกตดีคือ ถ้าเราตีไม่โดนเนี่ย damage มันก็จะไม่ลดใช่ไหมแต่คือพิษเนี่ยต่อให้มันตีไม่โดนนะครับมันการันตีในการโดนพิษ 100% นะครับบอกเลยว่า 100% นะครับถ้ามันปล่อยเมื่อไหร่เนี่ยโดนแน่ๆนะครับ ต่อให้มันตีมิดเนี่ยยังไงก็โดนยังไงก็ติดแน่ๆนะครับก็ตามนั้นเลย นี่ครับมันปล่อยเห็นไหมคือมันปล่อยไปแล้วนะทุกคน ตีมาไม่เป็นไรนะครับถ้าพิษเราก็ติมานะครับก็ปกติแล้วเนี่ยคือก่อนหน้านี้ เราจะเอาแบบว่า เล่นแบบเสี่ยงๆหน่อยใช่ไหมก็คือ ตันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสตันรอบนี้ไปแล้วมันไม่ตายเนี่ย ชิบหายเลยนะครับ ชิบหายเลยคือมันก็จะสะบัด2รอบไง คือที่ผมไม่กล้าเล่นเสี่ยงเพราะว่าตัวแท้งเราตายนะครับถ้าตัวแท้งผมอยู่เนี่ย ผมตันไปแล้วนะทุกคน บังเอิญตัวแท้งผมตายไงก็เลยแบบว่าเอาว่ะต้องรอมันใช้ skill อ่ะทุกคน ตามนี้เลย ก็ใช้แล้วปุ๊บเราก็ขัดเลยนะครับก็ตามนี้เลยก็ผ่านแล้วนะแบบนี้เลยนะครับคือสังเกตดีๆคือถ้าพิษผมเนี่ยตันโดนตลอดนะครับคือดวง 80% น่ะ ดวง 80% เลยนะ ต้องบอกว่าดวง 80% นะครับ ทำให้ผมเนี่ยตันโดนตลอดเลยก็ถือว่าผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ ก็แบบนี้เลย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนถ้าทุกคนเนี่ยสงสัยตรงไหนเนี่ยติดด่านไหนอะไรยังไงเนี่ยทุกคนก็สามารถลองไปย้อนดูใน stream ได้เนาะก็จะมีให้ดูหมดเลยเนาะ ทุกคนติดด่านไหนยังไงก็ลองมาดูกันได้นะครับ ก็จะ เข้าใจได้ง่ายขึ้นเนาะถ้าดูแบบด้วยตัวเองนะครับเรียนรู้ด้วยตัวเองเนาะโอเค ก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะทุกคนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะมาลงบทที่27ให้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยคือผ่านไปบทที่28แล้วเนาะแต่บทนี้คือน่าจะยากน่าดูนะครับ ก็คือคงไม่รีบเล่นนะครับต้องรอก่อนเนาะต้องรอหอกพิษหรือว่ารออ้วนเนี่ยเป็นร่าง2ก่อนนะครับถึงจะไปเล่นให้กับทุกคนนะครับ ก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสวัสดีครับ